ถูจ้า ถูจ้าไว้ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้มี่กำลังป่วนพี่น้อง
มี่ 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 เบิ่ง เบิ่ง เอ้ย ของมาเด้อ
เอียง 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 มาเลย เอียง อุ้ย เข้าในไว้
เข้ามา
ไปเข้าในไป
ยับ
<laughs> ว่ากำลังป่วนพี่น้องเอ้ย
มันพ่อ มันพ่อมึงนี่
มันอยากไปป่วนเขา เอ้า ไผนี่นะ
สบายดี
พี่น้อง เพิ่นหลายคนหลายคนก็ถามหาน้องมวยมาเลยเด้อจ้า ได้ปลาแดกมาบ่เฮ้ยนะ
ของฝากจากบ้านดอนป้าลุง
ก็ซั่นนะเฮ้ย
จากปลาแดก
แนวแซ่บ
แนวแซ่บ มาเมื่อวานนี่ป้าลุงเอ้ย
เดี๋ยวปลาแดกมาฝากเนี่ย
สังเกตเบิ่งโตปลาแดก
ป้าโต สวยเนาะ
มีแต่ตอน
ใส่แกงหน่อไม้อีกครับ
หาน้ำบ่เห็น
ไปข้างในไป
กินข้าวได้ป่ะ
บ่ไป เอ้ยมินมาเลย เอ้ยมินมาเลย เอ้ยมินสิหายไป มินสิหายไป ไป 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 เออ ไปเอานมอยู่ตู้เย็นไป โอ้ หมักมานี่เนาะ
มันกับโอ้มัน เอาบ่นมนี่ ฮะ เอาแล้วมานั่งถ่าพวก
มานั่งถ่าเร็วๆ พี่น้องเอ้ย ยังมายัง
เออ มันเอาหิบ ไปมานั่ง กูบ่ทันกินข้าวกินบ้างไหม
มันบ่วะ
นม
ใส่เฮ้ย อันน่ะยำนะเฮ้ย ใส่ว่ายำนะ
ยำใส่หมอนี่
เอาคือว่ายังเหรอ
หมอนี่
ถูจ้า
แข็งบ่มันแข็ง
ถูจ้า
มันแข็ง
มันแข็ง
มันแข็งบ่
นั่งลง นั่งลง
นั่งลงนี่ นั่งลง มองอ่ะ พาเขาอ่านเลย
ปวดจะพ่อจะพาบ่อยู่กินหมูจุ่มหมดเลยนะ มันก็ปวดประมาณ มี่ มี่ นี่นะ
ผู้ไปนั่งนำอาเทน ไปนั่งนำอาเทนไหม นั่นน้องเอ้ยมินมาแล้วนะ มินมาใส่ว่าซะ
กินข้าวแล้ว
อยากกินน้ำมาซะ
บ่ ข้าวคือเบิดวะ บ่ได้ บ่ได้
พี่ร้อยพาน้องมาเล่นพี่แน่
มา มา มา
มา มา มา
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวจ้า
โย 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 โย
แซ่บ
โย มาขนาดนี้
ให้น้องนั่งให้ร้อนใหญ่เลย
นั่ง นั่ง
มันกับพ่อมันพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
อย่าอยู่น้อง
พี่เอายังอีกแหละ
เออมินใส่เกิบใหม่บ่เนี่ย
มาค่ะ
เต็มกระปุกบ่เฮ้ยเกือบ ปลายังเฮ้ย
ปลาขอปลาดุกปลาซับปะปิปลาขาวปลาเค็ง ปนกันเลย
เซ่น่ะ
ปลาเดิน
บ่แม่นเซ่บ่ หอมอะไรพี่น้องเอ้ย กินกับมะขามเลยเนาะ
นี่มีแต่ตอน
เด้อผู้บ่เอาออกเด้อร้อยหลุดบ่เอาออกเด้อ ทักไรลูกเอาเขาไล่ไป
อยากสี
โอ้หยาดการพูดน้องเผือก พังพังพังขอจำกินอยู่เขา ป่นกันกบนะ กินบ่ ในหูเล่า จอนะแม่นมนะ ไปไป
ขยอก่อน
เจ้าก็อยากมาลอยไปเอาแม่
กินหมดเด้อ
ออกมามึงเอ้ย
มันเสียงจ้ะ
บ่แพงหรอก
พี่พี่มาพี่ปีหนามาพี่ไว้
กินน้ำ
เร็ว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  เจ้าก็สิเอาบ่เจ้าก็เอานมงัวแดงเจ้าสิ
ก็เขาจะกินนมเดียว
มาไว้
อยากกิน
อีเราก็ขี่รถที่ผู้อีร้อยเลขมานี่ ไอ้มาหน่อยไอ้มีอีขี่ ป้านางเผือกมาป้ามานอนเอเล่อยู่
นอนหนักเริ่มนั่ง
พี่พี่ขี่มาทางอาพี่ไว้
กินน้ำต่อเด้อ
มันฝุ่นพี่น้อง แม่บ้านพี่น้องเอ้ยหากันมาแล้วก็เศษทูโลดพอกินแล้วเด้อเฮ้ยมากล้วยตัวผู้หมากนะเฮ้ย คะแนนสิกินเบิด
บอกไปบอกมาจับมือ
โอ้ พี่พี่ขี่มาทางอาพี่มาไว้ไว้ไว้ เพิ่นก็อยากขี่รถเพราะเพิ่น ซื้อเกิบให้ใหม่กับกางเกงมื้อเช้านี้เนาะ เพราะว่าบ่มีกางเกงใส่ กางเกงมันน้อยเบิดก็เลยเอาให้คนเบิดแล้วเจ้าของบ่มีใส่บัดนี้ เกิบก็อยากได้เกิบเอลซ่าบ่ลอย เป็นไอ้มีออกมาพี่ เกิบเอลซ่าเพิ่นอยากได้แล้วก็ได้ อวยรถมาพี่ เฮ็ดดีๆ เอออย่าขี่ไว้ลูกขี่ไว้ โอ้ มันล้มซะน้องนะลูก เบิดแล้วให้ใช้เบิ่งค่ะ
นั่งเลย
นั่งก็เอาหลอดใส่
หลอดหลอด หลอดไข่ไข่บ่หลุดได้บ่
ดูดบัดนี้ ดูด บักขี้ดื้อเอ้ย
หลุดบ่ได้
ดูดทอบ่ได้มันเป็นหยังเดี๋ยวนี้นะ มึงอาเฮ็ดสั่นให้
อยากใส่ตกมอดคือนานมาก็แค่ สบายดีปะลุง แซ่บบ่เฮ้ย
เฮ็ดให้น้องดูครับ
แดง
ดอดบ่ดูดบ่ได้มาวะ
เลือดบ่ได้สิ เป็นยังเฮ้ยอันเนี้ย มันแข็ง
แต่ว่ามันแข็งมันแข็งมันว่ะ
ว้า
เฮ้ย นี่
พาน้องมาพี่ลูกจะไปแดดเลย พอไปใช่ครับ พอไปใช่ พอเด้ พอนอน แม่เด้ พอมีแต่นอนพอนะ แต่แท้ก็ว่ากี่ที แม่ได้ร้อย พังในอาถามน่ะ บ่ได้สน อย่าบายมาลูก
นั่งบ่
มากระดิ่งมัน
มากินมันมาบ่
โดยพังในอาถามน่ะแม่เด้แม่เด้
แม่
แม่เฮ็ดหยัง
แม่ แม่
แม่เด้
แม่
แม่นอน ป้าโตสิเพสิเที่ยงแล้วยังนอนอยู่ตีแม่ก็พอนะ
นั่งบ่ อยากกินน้ำ
อ้ายกินนะ
นั่ง ยามา
ให้อ้ายเลย อีเราอย่าดื้อติลูกให้อ้ายกินน้ำ
บ่สิแกให้
ไผสิขี้ทีปันกัน
แกเบิ่ง
ลองมันตกดินจับดีๆ ไว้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 ยันมันตกดินเด้ ไปขึ้นไปนำอันมินไป ขึ้นไปนำมินไว้ มานำเอื้อยพี่น้องเอ้ย เออมากับเอื้อยกับอ้าย อ้ายน่ะไปเลี้ยงควายนำอ้ายอาวสินบ่ บ่หาม บ่อีนางอาวสินเด้ หึ
ยังควายว่ะดู
พี่มาขึ้นไป พี่มา อาเจ้าขึ้นมา เบิ่งได้กินขนมข่อยแล้วเซยปิดลังมาใส่ เบิ่ง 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 พี่น้อง <laughs> ตีลังกาออกในรถปีน โอ้ย อยากให้พี่น้องเบิ่งเด้ <laughs> ความดื้อ ความดื้อของมันนะ รถปีนมันได้ง่ายท้องปะง่างทั้งคนทั้งรถ บักจอมแสบมึงเอ้ย เออ มันเห็นได้มาได้มันจากปิดนะ
เฮ้ย ไง แต่มันอยู่ก่อนอะ
<laughs> อยากให้ป้าลุงเบิ่งเด้ เบิ่งได้พี่น้อง หงายท้องปะง่างทั้งคนทั้งรถ เว้าแฮงเฮ็ด เออ
โหลครับ พี่เทน
พี่มายืนเรียงกัน เออ จับแขนละมายังวะ
เทน
โอ้ย ฮัลโหล
มีมี่ ไปหาอาก่อนนะ
มาพี่ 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 นี่ อาสิเอาอันใบกล้วยให้นี่ มาไว้ ไว้
ฮัลโหล มีคนมาส่งให้แม่หรือยัง
อวยหน้าละมาเลย
พี่เทน
มายืนเฮียงกันดูฮะ มายืนเฮียงกันกับเออมินไว้ไว้
มาลงไป
ไหนพ่อ ขอสายพ่อหน่อย
สีเว้าไม่รู้เรื่องนะไอ้มี่นะ
เออย่อหามขามโลดอีลอย
สายพ่อหน่อยครับ
หันหน้าไปหาอาทอดพุ่น
หันหน้ามาพี่ไว้ไว้
เออ หันไป เออ
คอยดูลูก
สบายดี
ปิ่นมาดู
สบายดี
มึงแน่เลย ปิ่นไอ้มี่มาก่อนนี่นะ มาเห็นเบิ่งคักซับนี่ ลองน้องลม
<laughs>
ระวังเกิบแล้วลูก
เกิบเฮีย เกิบเฮีย
โอ้
เกิบเฮีย
เกิบมันแห่
ใส่มันแม่นเบื้อง
อ่ะ เลี้ยวมาเบิ่งอาพี่ เลี้ยว เลี้ยวมาเบิ่งอาพี่
บ่
ไผเฮ็ดให้คืองามแท้ บ่ซั่น โอ้ย มาเกาะกูอยากใส่เด้
ก่อนมันเหมือนแม่บ่ มันก็แต่งหน้าขึ้นแล้วเนาะ
มึงดูดิ แดงปานดากลิงน่ะนี่ เอ๊ะ ดากลิงวะนี่ เอ๊ะ ดากลิง
แข่งกับเอื้อย พ่อไปไหน
โอ้ย หาปินล่างมาอีกเลย
นี่ จะกินข้าวกับหยัง
ยัง
ข้าวกับหยัง
<laughs>
ถามว่าสิมาถามนำ
ถามก็ถามคืน
หน้ารถมันล่มเลยนะ ปั๊มคืน
รถข่อยนะนะ รถมิ้นนะนะ
เจ้าก็มี
ได้ละกิน
มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อจ้า ขอบพระคุณค่ะ
ไปแต่เช้าบ่